อะไรอย่างนี้ทำป่ะ
จริงๆถามว่าจะทำเฉพาะเรื่องของยาบ้าหรือเปล่าก็ไม่นะ
อ่าฮะอ่าเอาคือรวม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 
จริงๆเหมือนกับเราอาจจะทำเรื่องเกี่ยวกับที่เราค่อนข้างจะสนใจเช่นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเราทำค่อนข้างบ่อยมาก
ครับ อืม อ๋อเรื่องนี้ทำด้วยนะครับ
อืม
อืม ตั้งแต่ว่าที่ผมมาอยู่เนี่ย ประมาณ4-5 ปีเนี่ย
ครับครับ
ทำเรื่องเกี่ยวกับการตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ประมาณ 3 ครั้ง
อืม สามครั้งแล้ว
อืม
ใช่ครับทำตั้งแต่ตอนที่ว่ามีข่าวแรกๆว่าจะเปิดที่สุราษฎร์ชุมพร
แรกๆอืม ครับและช่วงนี้ก็มี
ก็
hot issue มาจากญี่ปุ่นอีก
ใช่ครับ
อืม
ทำหรือยังครับช่วงนี้
ทำ
เป็นไงบ้างครับ
ผลก็คือเหมือนว่าประชาชนประมาณร้อยละ
ผลเป็นไงบ้าง
60กว่าครับจะไม่ค่อยเห็นด้วยครับ
60 กว่าไม่ค่อยเห็นด้วย
อืม
ครับในการตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
อืมอืม ตอนนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากนะสำหรับหน่วยงานของรัฐที่จะเอาข้อมูลนี้ไปใช้นะครับว่าจะตัดสินใจ
ใช่ใช่
ทำหรือไม่ทำนะครับ
ปัญหาเหมือนปัญหาสังคมที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำนะคะก็คือใช่ใช่เราก็ทำค่ะวาเลนไทน์เราก็ทำเกี่ยวกับเนี่ยค่ะการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำปัญหานี้เพราะเรามองว่ามันคือเป็นปัญหาสังคมที่
อืม เอาวันวาเลนไทน์ทำไหมวาเลนไทน์ เออ วาเลนไทน์ อืมอืมอืม อืม
มันมีมาตลอดนะคะที่เราจะต้องทำการสำรวจ
ครับ อืมข้อมูลเป็นไงบ้างครับอย่างเรื่องวาเลนไทน์เราทำทุกปีใช่ไหมอ่ะเจาะลึกเรื่องวาเลนไทน์นิดนึงอาจจะโพลเข้าไปสำรวจว่า
ใช่
ความคิดเห็นของทั้งวัยรุ่นและไม่วัยรุ่นหรือว่าวัยรุ่นอย่างเดียว
อืมแล้วแต่ไหมแล้วแต่
แล้วแต่
วันนั้นนี่รู้สึกว่าเราจะแยกเป็นกลุ่มเยาวชน
อ๋อ
อืม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็กลุ่มวัยทำงาน
สัมภาษณ์เยาวชน ครับ
แบ่งประมาณครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกัน
ความ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไง
อือฮึ
ใช่ครับ
นะครับโอเค นะครับก็มีเรื่องการเมืองเศรษฐกิจนะครับคือมีทุกเรื่องแหละที่ฮอตฮอตที่เป็นข่าวอยู่นะครับ
ทุกเรื่อง
เวลาเราทำโพลเนี่ยตอนนี้ทำเดือนละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งหรือว่ายังไงครับ
เดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ถึง 3 ครั้งครับ
เดือนหนึ่งสองสามครั้งโอ้เยอะมากเลยงั้นปีหนึ่งก็12 2มา20อย่างน้อย24ละ
24เรื่อง
ใช่ครับ
อืมอืมอืม ทีมงานล่ะมีกี่คนตอนนี้ที่มาช่วยกันทั้งที่จ้างด้วยเนี่ย
ทีมงานถ้าเกิดว่าเป็นบุคลากร
อืมอืมอืม
ก็อาจจะ ประมาณ4 คนครับ
อืมก็ช่วยกันในฝ่ายเนาะอืม
ใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้องนักศึกษาฝึกงานเนี่ยก็ประมาณ10
ครับครับ
กว่าคนครับ
ครับได้ข่าวมีนักศึกษามามีส่วนช่วยด้วย
ใช่ครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลครับ
ใช่
อ๋อแต่เราก็ train เขาก่อนนะเราก็ลงไปช่วยเราอืมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ยากไหมทำโพลเนี่ย เออ
ถามว่ายากไหมอะครับมัน
คนทำก็บอกไม่ยากไง
จริงๆมันก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันในทุกขั้นตอนครับเพื่อว่าจะให้ได้คุณภาพของโพลที่ดี
ยาก ครับ อืมอืมอืม ครับ
ก็มันจะมีกระบวนการอยู่ประมาณ6ขั้นตอนครับในการทำโพล
ครับครับอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยหกขั้นตอนมีอะไรบ้าง
ใช่ครับก็คือ เหมือนก็ขั้นตอนแรกครับก็คือเหมือนว่า ตัวของคนรับผิดชอบเนี่ยต้องติดตามเกาะติดข่าวสถานการณ์ปัจจุบัน
อ๋อเราต้อง ต้องดูอินเทอร์เน็ตบ้างดูทีวีบ้างว่าข่าวตอนนี้เนี่ยที่มันฮอตแล้วต้องการ
ใช่ใช่ อ่า ใช่ครับ
จะไปสำรวจเนี่ยว่า
ใช่ครับ
คืออะไรบ้างใช่ไหมฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จับประเด็นขึ้นมาเพื่อสร้างข้อคำถามขึ้นมาครับ
ครับ อืมอืม
ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ย เป็นขั้นตอนของการเก็บรวบรวมข้อมูลครับโด
ครับ
ยให้นักศึกษาของม.Hatyai เป็นผู้ช่วยในการเก็บรวบรวมข้อมูล
อืม ครับ ครับ
โดยที่ว่า เราก็อาจจะต้องเทรนเพื่อว่าฝึกอบรมเพื่อให้ได้ข้
อืม ครับครับอ่ะเก็บยังไงคนกินข้าวอยู่ไปเก็บหรือเปล่า
อคำถาม ใช่ เพื่อให้ได้ข้อคำถามในทิศทางเดียวกันนะครับ
ไปตอนเที่ยงไหมอะไรอย่างนี้ถูกไหม เอ๊ะก่อนที่เราจะออกไปสำรวจเนี่ยพอเราได้ประเด็นปัญหาแล้วว่าอย่างเช่นเราจะทำเรื่องนิวเคลียร์อะอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันต้องออกแบบแบบสอบถามอีกถูกไหมฮะว่าเราต้องใช้แบบสอบถามในการ
ใช่
ยากไหมขั้นตอนนี้ ว่าเราจะถามคำถามสักคำถามหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ค่อนข้างจะสำคัญครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่า
อืม
ประเด็นไหนบ้างที่ว่าจะสามารถออกไปเพื่อให้สื่อ
อืม
อืม
สื่อเผยแพร่เราก็ต้องดูอี
ครับ
อืม
กว่าข้อคำถามแบบไหนที่ว่า
ครับ
สื่อค่อนข้างจะ ยอมรับตอบรับในหน้าหนังสือพิมพ์ครับ
ครับ ครับไอ้คำว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนี่ดูจะธรรมดาไปแล้วนะแต่มีคำถามที่
ใช่ ค่ะ
เรียกอะไรนะ
เชิงลึก
ชัดชัดเชิงลึกเลยอืมอืมอ่ะตอนนี้ได้แบบสอบถามแล้วนะครับก็จะไปเก็บแล้วอ่ะกระบวนการเก็บเป็นยังไงบ้าง
เก็บก็
ตอนนี้เราเก็บ14จังหวัด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็ เราก็เรียกนักศึกษาในจังหวัดนั้นๆขึ้นมาเพื่อว่า
ครับ อืม
หลังจากที่เราสุ่มเลือกจังหวัดหรือไม่เราก็อาจจะเก็บทั้ง14จังหวัดเลยก็ได้แต่ว่า
ครับ อืมตรงนี้ก็มีหลักการสถิติเข้ามาช่วย
ใช่ครับในการเลื
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่า
อกจังหวัด
จะไปเลือก
ไม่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 
จังหวัดนั้นโซนนี้ ไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นยังไงครับเราเลือกยังไง
ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนก็ พยายามใช้การสุ่มว่า
อืม
ถ้าเกิดว่า โครงการนี้เราอาจจะเลือกจังหวัด ชุมพรสุราษฎร์หรือว่านครก็คือปกติในการสุ่มเนี่ย
ครับ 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 อืม
สมมติว่าในตัวของภาคใต้เนี่ยเวลาที่ว่าจะเป็นตัวแทนที่ดีเนี่ย
ครับ อืม
แค่เพียงประมาณ 4-5 จังหวัดก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่ดีของคนภาคใต้ได้แล้วครับหลังจากที่ว่าเราได้จังหวัดมาแล้วเราก็อาจจะบางทีเราก็อาจจะส่งไฟล์ไปให้เด็กนักศึกษา
สี่ห้าจังหวัด อืม ครับเรามีเครือข่ายของเรา
มีเครือข่าย
ใช่ใช่ครับ
แหละที่อยู่ที่นั่นนะครับ
ใช่ก็ให้นักศึกษาไปถ่ายเอกสาร
อืม
จัดการในเรื่องของธุรการไปเองแล้วก็
ครับอืม
เราก็อาจจะบีบกับเด็กในทาง
ครับ
โทรศัพท์หรือ
ว่าคำถามนี้เป็นอย่างนั้นนะคำถามนี้ต้องอย่างนี้อืมโอ้ละเอียดมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเขต
ครับ
จังหวัดสงขลาเนี่ยเราก็เลือกเด็กเข้ามาเพื่อว่าจะให้ได้รับการอบรม
ครับ อื ม อันนี้อยู่ใกล้ๆนะเราก็เรียกมาได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ครับตอนนี้ได้ขั้นสำรวจเนี่ย ทั้งภาคใต้เราใช้กลุ่มตัวอย่างกี่คน
จริงๆถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวแทนที่ดีได้เนี่ยประมาณ 1,100 ตัวอย่างครับ
โอ้โหแต่ละครั้งนี้ถ้าเกิดว่าทำทั้ง14จังหวัดนี่คือประมาณ1,000โอ้โหถ้าทำเฉพาะใน
1,000
Hatyai เท่าไหร่ได้ Hatyai มีกี่คนตอนนี้
ตอนสมัยปี
เออ
2544เนี่ยเราก็ใช้กลุ่มตัวอย่างประมาณ600
ครับตอนนี้พอไหม
แล้วจริงๆมันก็พอนะ
อืม
พอในระดับหนึ่งแต่ว่าเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยผมก็ขอเพิ่มเป็น800แล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเป็น 1,100
อืม ครับ อืม อืมโอ้ตัวนี้แสดงว่าเราเก็บเยอะมากแล้วก็ยิ่งมากยิ่งดีใช่ไหมยิ่งมากยิ่งดีประมาณ1,000คนที่จะให้
ใช่ค่ะ คือเราพยายามจะให้มันกระจายให้มากที่สุดนะคะในทุกกลุ่ม
เป็นตัวแทนเนาะ กระจาย เพื่อเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้หลากหลายด้วย
ใช่ใช่ หลากหลายใช่
นะครับอ่ะไปสำรวจแล้วตอนนี้
หลังจากนั้นก็แบบสอบถามก็กลับมาหลังจากที่นั้น
ครับ ครับ
ตัวของคนที่รับผิดชอบก
อืม็
มีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพของแบบสอบถาม
อ๋อก็ตรวจสอบว่าอ๋อข้อนี้ตอบถูกไม่ถูกตอบไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอบครบไหมสมบูรณ์ไหม
อืมอืม
ของตัวของแบบสอบถามนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้ามาในส่วนของการประมวลผลข้อมูลเช่นการคีย์ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลครับก็
อืม ครับก็มานั่งคีย์ข้อมูลงาน
ใช่แล้วก็เป็นการเขียนรายงานผล
เขียนรายงาน
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จัดส่งไปให้
ครับ
สื่อมวลชนเผยแพร่ให้นะครับ
อืม
อืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวโทษนะคะมีนิดนึงนะรู้สึกว่าเรามีในเรื่องของการตรวจสอบด้วยใช่ไหมคะคุณจิรวัตร
อย่างการ ครับ คือตรวจสอบ
ตรวจสอบว่า
แบบสอบถามหรือว่ายังไงฮะ
เราก็ต้องเช็คนิดนึงนะคะว่าเด็กนักศึกษาของเราเนี่ยเขาได้ไปเก็บข้อมูลจริงหรือเปล่า
อืมอืม
เราก็จะมีการให้เขาเนี่ย ใส่เบอร์โทรศัพท์ของคนที่ตอบมา
อ๋อคือที่ท้ายแบบสอบถามเนี่ยจะมีว่าอ๋อใครเป็นคนให้ข้อมูลอาจารย์เทียนชัยให้ก็โทรมาถามอาจารย์เทียนชัยให้ข้อมูลว่าอ๋อโอเค
ใช่ใช่เราต้องตรวจสอบ ถูกต้อง ใช่เป็นการเช็คตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ
ส่วนรายงานเนี่ยพอเราทำเสร็จก็ต้องผ่านกระบวนการใช่ไหมก็ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
รองผอก็ดูรองอธิการก็ดูแล้วก็เผยแพร่
ใช่ค่ะ
ทีนี้ ก่อนจะเผยแพร่ใช้เวลากี่วันครับขั้นตั้งแต่ไป เสาะหาว่าเอ๊ะเดือนนี้จะทำเรื่องอะไรมาดีไซน์แบบสอบถามไปเก็บแบบสอบถามมานั่งคีย์จนทำเป็น report เสร็จ ใช้เวลากี่วัน
ใช้เวลาประมาณ5 ถึง 7 วันครับ
ห้า
อ๋อไม่เกินหนึ่งสัปดาห์
ไม่เกินค่ะไม่เกิน
ใช่ครับ
โอ้เร็วมากเลย
ใช่เพราะเรา
เพราะว่า
1,000 ชุดเนี่ยนะ
ต้องการ
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เวลาเนิ่นนานเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ประเด็นของข้อคำถามเนี่ยมันจะไม่ฮอตละ
อืม
อ๋อคือต้องให้ทันเวลาด้วย
ใช่ต้องให้
ใช่
ไอ้ต้องแข่งกับเวลาต้องแข่งกับสื่อแข่งกับ
ทัน ถูกต้องใช่
ถูกต้อง
โอ้โห
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่ะส่งละส่งไปเผยแพร่ที่ไหนบ้าง
จริงๆจริงๆเดี๋ยวนี้เราลดขั้นตอนในการ ต้องส่งแฟกซ์เพราะว่าปกติก่อนหน้านี้เราใช้การส่งแฟกซ์เอกสาร
อืม ส่งแฟกซ์ไป
แต่พอเดี๋ยวนี้เราก็ใช้การส่งเมลไป
อืมอีเมลก็
อืม
ใช่ครับ
สะดวกขึ้น
ใช่ครับจะใช้เวลาสั้น
ครับ ส่งไปไหนบ้าง
ส่งไปหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์หรือว่า
หนังสือพิมพ์นี่คือทั้งส่วนกลางมติชนไทยรัฐ
ส่วนกลาง
ใช่ครับ
ผู้จัดการอะไรส่งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ก็ส่ง
ท้องถิ่นก็หนังสือพิมพ์สมิลาไทม์โฟกัส
โฟกัส
หมดวิทยุล่ะครับมีไหมวิทยุ
วิทยุ